โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการสอนการรับรหัสจากร้าน CATSPEED นะครับ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ หลังจากที่ลูกค้าสั่งไปแล้วนะครับ ลูกค้าก็จะได้เป็นการ์ดอย่างนี้ประมาณนี้นะครับผม อันนี้อาจจะเป็นข้อมูลเก่านะครับ แต่ว่ามันจะมีรหัสหลังการ์ดอยู่นะครับ สมมุติอันนี้ไม่ใช่รหัสนะครับ เป็นโค้ดเอาไว้รับรหัสนะครับบางคนถามว่าทำไมถึงต้องเป็นโค้ดไม่ให้เป็นรหัสเลย เพราะว่าจะมีกรณีที่บางทีลูกค้าได้ไปแล้วก็จะเข้ารหัสไม่ได้นะครับแอดมินจะทำการเช็คก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ เพื่อความชัวร์และปลอดภัยนะครับ สินค้าจะได้มีประกันจากทางเราด้วยนะครับ เรามาต่อกันเลยดีกว่าครับ แต่ละคนจะได้โค้ดข้างหลังตรงนี้นะครับ ไปไม่เหมือนกันนะครับ ใครจะได้อะไรไปก็ทำการส่งให้ทางแอดมินนะครับ ทางร้านค้านะครับ เดี๋ยวแอดมินขึ้นรูปให้นะครับ ทำการกดส่งข้อความตรงนั้นนะครับ อย่ากดตรงนี้นะครับ อันนี้สมมติอันนี้เป็นหน้าโปรไฟล์ของทางร้านนะครับ นี่ครับ message ตรงนี้หรือข้อความตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ให้กดตามที่ขึ้นรูปให้นะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นข้อความส่วนตัวหาแอดมินนะครับ ทักไปยังไงก็ไม่ตอบครับผม เพราะว่ามันไม่ขึ้นนะ ให้ลูกค้าทำการกดทักตามที่แอดมินบอกได้เลยครับ แล้วก็ทำการส่งรหัสหลังโค้ดไปนะครับ ปุ๊บส่งแล้วทำไงต่อให้รอนะครับ แอดมินจะว่างประมาณตั้งแต่6โมงเย็นยาวไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเลยนะครับ หลังจากแอดมินตอบนะครับ ลูกค้าก็จะได้รหัสมาประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ลูกค้าได้รหัสประมาณนี้แล้วสามารถเข้าได้เลยนะครับสำหรับใครที่เข้าไม่เป็นก็เดี๋ยวแอดมินเข้าให้ดูนะครับ ให้ทำการเข้าเว็บ Roblox เลยนะครับปุ๊บแล้วก็กดเข้า Roblox ได้เลยครับ ใครที่เข้าในโทรศัพท์หรือมือถือก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ มันจะมีช่องล่างกับช่องบนนะครับ ให้ทำการช่องบนก็คือใส่รหัสบนนะครับ อันนี้คือรหัสบนที่ลูกค้าได้ไปนะครับปุ๊บแล้วต่อไปก็อันล่างนะครับ ก็คือรหัสล่างนะครับปุ๊บอันนี้จะเป็นเดทเรียวนะครับหลังจากลูกค้าเข้าแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ลูกค้าสมมุติอันนี้ลูกค้าสั่งเดทเรียวไปแอดมินก็จะส่งเดทเรียวให้นะครับปุ๊บก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการรับรหัสเบื้องต้น แล้วก็เข้าเกมนะครับ สามารถเข้าแล้วก็เล่นได้ตามปกติเลยนะครับยังไงก็แอดมินก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะครับ ที่อุดหนุนทางร้านเราสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะ